มนุษย์ เราจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อ พวกเขารู้ว่าเป้าหมายคืออะไร มันสำคัญมากที่ผู้คนจะมองไปข้างหน้า และตื่นมาทำงานด้วยความสุข มันเป็นคำพูดของ CEO คนหนึ่ง เขาคือ elon musk อีลอน มัสก์ใช้สิ่งนี้ ดำเนินชีวิตจนเขาประสบความสำเร็จระดับโลก น้องอิม ก็ใช้สิ่งนี้เช่นเดียวกัน ทำให้น้องอิมแตกต่าง จากเด็กรุ่นเดียวกัน สอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศได้ นี่คือสิ่งที่น้องอิมใช้ กับตัวเองและดูแลน้องๆ elon musk ใช้สิ่งนี้ทุกๆวัน เขาทำมันเดิมๆซ้ำๆจนเขาประสบความสำเร็จ เขามีบริษัทยักษ์ใหญ่ของเขาคือ SpaceX และ เทสลา ทำให้เขาประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และร่ำรวย ลำดับต้นๆของโลก สิ่งนี้ ถ้า elon musk ใช้ประสบความสำเร็จ คุณก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน routine กิจวัตรประจำวัน routine เท่ากับ ความสม่ำเสมอ ถ้า elon musk ใช้ประสบความสำเร็จได้ คุณก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน